คน ตื่นเช้ามาเห็นข่าวบาร์โค้ดในใบเลือกตั้ง โอ้ ชีวิตเราไม่ปลอดภัยแล้วนะทุกคน แบบนี้นะ มันไม่ปลอดภัยนะ รอบนี้มันเกินไปแล้วนะ มันเกินไปจริงๆ นะทุกคน อันนี้ขนาดเป็นคนที่ประชาชนธรรมดา ไม่ได้แบบฝักใฝ่หลงใหลหรือคลั่งไคล้พรรคไหนเป็นพิเศษนะ แค่ชอบพรรคไหน ชอบนโยบายพรรคไหน เราก็กาพรรคนั้น ฟังแล้ว เออ มันน่าเป็นไปได้ เออ ชอบไว้แบบนี้ แบบตามที่สามัญสำนึกหรือสมองอันน้อยๆ ของเราจะคิดได้ว่า เออ แบบนี้น่าจะดีเนาะ ประเทศน่าจะดี ชอบนโยบายอันนี้นะ ถ้ามีแบบนี้นะ ชีวิตเราน่าจะดีขึ้น ก็คือเลือก ไม่ได้เคยคลั่งไคล้ว่า โอ้ กูชอบบุคคลนี้ กูชอบพรรคนี้ แบบคลั่งไคล้เอาเป็นเอาตาย ชอบสีนี้ ไม่ได้เป็นแบบนั้น คือชอบแบบไหนก็แค่เลือกนโยบายที่เขานี่มา แต่ถ้าแบบนี้นะมันเกินไปนะ เลือกตั้งรอบนี้คือมันชัดเจนเกินไป แบบว่า ขนาดเลือกประธานนักเรียนการกาอะไรยังยกให้คนเห็นเลย ยกให้เห็น อันนี้ <laughs> เปิดมาว่าพูดเบอร์ แล้วมีการเปิดกระดาษไปกาขีดคะแนนเองก็มี แล้วรอบนี้ยังมีบาร์โค้ดอีก <laughs> ว่ามันมีหลายอย่าง ไฟดับแต่พัดลมติดก็มี <laughs> กูก็งึด โอ้ นี่ไม่ได้เป็นคนคลั่งไคล้ แต่คิดว่ารอบนี้ถ้าเป็นแบบนี้ ชีวิตของเราก็ไม่ปลอดภัยนะทุกคน เพราะว่าไอ้เรื่องการเลือกตั้งนะมันต้องเป็นความลับ เราเลือกใครนะต้องไม่มีคนรู้ แต่มีบาร์โค้ดสามารถทำให้คนอื่นสามารถสแกนแล้วเข้าไปรู้ว่าเราเลือกพรรคไหน เราเลือกเบอร์ไหน แบบนี้ก็ไม่ถูกต้อง มันเป็นความลับของเราแล้ว เอาความลับของเราไป เหมือนเขาเอาความลับของเราไปเปิดเผยให้ตัวเขาหรือหลายๆ คนรู้ได้ แบบนี้เราไม่ปลอดภัยนะทุกคน กูตาย แล้วเรา มันจะผิดไหม ในเมื่อเราการเลือกตั้งเนี่ย เราชอบพรรค เราชอบนโยบาย มันกลายเป็นแบบว่าแบ่งแยกขนาดนี้ แล้วโกงขนาดนี้ หรือแบบว่าทำขนาดนี้ มันเกินไปได้ทุกคนเลย มันแบบ มันเกินไปจริงๆอะ รอบนี้ไม่เคยเห็นอะไรที่แบบว่าชัดเจน ขนาดเราเป็นคนจบแค่ ม.6 เป็นคนที่ไม่ได้มีความรู้มากมาย แล้วก็เลือกตั้งมามันไม่รู้กี่ครั้ง จนอายุ 40 กว่า เลือกมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วเนี่ย ไม่เคยเห็นครั้งไหนเหมือนครั้งนี้ ไม่เคยเห็นอะไรเป็นแบบนี้ชัดเจน แจ่มแจ้งแบบตาเห็นเห็นเลยว่า เออเนี่ย มันขนาดเนี้ยคือมันไม่ใช่ แบบนี้คือมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ ขนาดเราไม่ได้มีความรู้มาก เรายังมีความเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่ มันไม่ถูกต้องแบบนี้นะ แบบนี้คือเราไม่ปลอดภัย เราอยู่ในประเทศที่แทบจะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ในชีวิตของคนประชาชนแบบเราเลยเนาะ น่ากลัวว่ะ เออ ทำไมมันเป็นได้ถึงขนาดนี้วะเนี่ย ยิ่งแบบว่าเราก็ดูมาทุกวันว่า เออ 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 แต่ก็แบบว่าไม่ จนมาถึงวันเนี้ยเห็นว่ามีฮอดบาร์โค้ดนี่ก็ไม่ไหวแล้วทุกคน แบบนี้ไม่ไหว ชีวิตไม่ปลอดภัยนะทุกคน แบบนี้ชีวิตเราอะ ประชาชนอย่างเราไม่ปลอดภัย ถ้าสมมุติว่าเขาไปสแกนแล้วเขารู้ว่า อะ สมมุติมันมีอยู่สี่สีเนาะ อ่ะ เราไปกาสีเนี้ยพอใจ สีเนี้ยพอใจ แต่อีกสามสีนี้ไม่พอใจที่เราไปกาเบอร์นี้ แต่เขารู้ว่าเราไม่ได้กาแบบนี้ สามเบอร์นี้เราจะมาทำอะไรเราไหม เขามีอำนาจไหม เขาเป็นนักการเมืองระดับเนี้ย เขามีอำนาจนะ เขาจะมาทำอะไรไหม เราไม่ได้เลือกเขา เราชอบนโยบายของพรรคที่เราเลือก แต่เราไม่ชอบนโยบายของเขา แล้วเราก็ไม่ได้เลือก แล้วทีนี้เขารู้ว่าเราไม่ได้เลือกเขา เขาจะทำอะไรเราไหมทีนี้นะ มันเป็นไปได้นะทุก มันเป็นได้ทุกอย่างอะ ชีวิตเราไม่ปลอดภัยแล้วนะทุกคน โอ้ เสร็จมากองดองบัดนี้ <laughs> อะไรมันจะขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ งึดเด้ งึดหลาย